หลวงพ่อโตเชียงแสน วัดตาลเตี้ย นี่ครับ เดิมที ชื่อว่าหลวงพ่อใหญ่เชียงแสนนะครับ สร้างโดย พระมหาสมบูรณ์ เดิมที จะเป็นพระพุทธรูปองค์สีดำนะครับกลางแจ้ง ไม่ได้มีวิหารแบบนี้นะครับ ลงรัก สีดำนะครับเป็นพระพุทธพระพุทธรูปสีดำสวยงามมากครับ และเมื่อสร้างเสร็จนะครับสร้างเสร็จ เป็นพระพุทธรูปกลางแจ้งปรากฏว่าปีนั้น และและปีต่อมา ฝนฟ้าไม่ตกนะครับชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่าที่ฝนไม่ตกเพราะว่ากลัวเปียกหลวงพ่อนะครับ ต่อมาก็เลยได้ สร้างวิหารคุมนะครับ สร้างวิหารคุม หลวงพ่อนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ยังเป็นเป็นสีดำนะครับเป็นลงรักสีดำอยู่ และต่อมาก็ได้ เปลี่ยนเป็นสีทองนะครับจากลงรักสีดำมาเป็นสีทอง นะครับแล้วก็สร้างวิหาร วิหารที่สร้างนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่นะครับ และมาปัจจุบันนี้ก็ พระครูวินัยธร สุรศักดิ์สุรเตโชนะครับเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ได้สร้างวิหารใหม่นะครับดูครับ สวยงามเลยครับ สร้างวิหารล้อมรอบ กันนกเข้านี่ครับ เป็นโครงเหล็กนะครับโครงเหล็ก หลังคาสวยงามนะครับดูครับ เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะครับ สร้างล้อมรอบเลยครับ ติดลูกกรงทำพื้นใหม่นะครับ พื้นหินขัดอย่างดีเลยครับสวยงาม แล้วได้แล้วได้ขยับขยาย พื้นนะครับ พื้น วิหารฟ้างออกไปนะครับดูครับทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายขวาองค์หลวงพ่อ ซึ่งองค์หลวงพ่อองค์เดิม มีวิหารก็จะมีประมาณช่วงออกมาข้างหน้านิดเดียวนะครับนี่ต่อเติมออกมาอีกครับ หลวงพ่อ เปลี่ยนเป็นสีทองนะครับจากลงรักสีดำ และปัจจุบันนี้ก็จะเรียกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อโต เชียงแสนวัดตาลเตี้ยนะครับก็คือหลวงพ่อใหญ่ องค์เดิมนะครับจากองค์ดำมาเป็น สีทอง หลวงพ่อนี้ก็มีอายุ หลายสิบปีแล้วครับ สี่สิบกว่าปีขึ้นไปแล้วครับ ดูวิหารสวยงามนะครับ ใครจะมา ทำบุญกราบไหว้ก็มาได้นะครับ วัดตาลเตี้ย ตำบลดอนใหญ่ อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูป น่าจะเป็นองค์ใหญ่ องค์หนึ่งในจังหวัดราชบุรีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ สวยงามครับ มีลูกศิษย์ลูกหา มากราบไหว้ก็ได้สมดังใจ กันไปทั่วหน้าครับ มี ลูกศิษย์ เป็นที่เคารพทั่ว หลายจังหวัดในย่านนี้นะครับ ภายในวัดตาลเตี้ยนี้ก็จะมี หลายๆสิ่ง ปลูกสร้าง ใหม่ๆนะครับ พัฒนาโดยเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะครับ โบสถ์ วิหาร สวยงามครับ หลวงพ่อใหญ่เชียงแสน หรือว่าหลวงพ่อโตเชียงแสนนะครับ วัดตาลเตี้ย